สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้จะพามาเฮ็ดเอ่อ เอ่อเฮ็ดฮอร์โมนใช้เองเนาะค่ะบ่ต้องซื้อเขาอยู่ตลาดค่ะ มื้อนี้เราสิมาสมผสม เอ่อฮอร์โมนกันค่ะพี่น้องเอาไว้ถ้าปลูกผักใช้เองเนาะค่ะเนาะ ส่วน ส่วนผสมของเราก็มีเนี่ยค่ะ เอ่อ บ่แม่นครกเด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำซาวข้าวค่ะพี่น้อง น้ำซาวข้าวที่เราเตรียมไว้เนาะค่ะ มีชูรสค่ะ มีชูรสมีหอมแดง มีหอมแดงเนาะค่ะ หอมแดง มีไข่สองฟอง ไข่ดิบนะคะ แล้วก็มีมื้อนี้เราเฮ็ดหลายค่ะใส่เอ็มร้อยนำแล้วก็มีเอ่อกระทิงแดงค่ะพี่น้อง น้ำปลาร้าค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราสิมาทำเอ่อ ส่วนผสมกันเนาะค่ะเนาะ โจหอมแดงค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็สิมีเอ่อน้ำซาวข้าวคือกันค่ะนี่ คือเรา อั่นมื้อนี้พอดีเฮ็ดแป้งข้าวหมากพี่น้องก็เลยมีน้ำซาวข้าวหลายค่ะมื้อนี้เฮ็ดแป้งข้าวหมากสองกิโลเนาะค่ะข้าวเหนียวสองกิโลก็เลยได้ไอ้น้ำซาวข้าว ประมาณนี้แหละค่ะเนาะ มาค่ะมาตำ ตำหอมแดงค่ะพี่น้องหอมแดงนี่ เอ่อ หอมแดงนี่เฮ็ดให้ อ่าไล่มดไล่แมงไล่เพลี้ยเด้อค่ะ หอมแดงเฮ็ดให้ไล่อ่ามีกลิ่น อ่าฉุนไล่มดไล่แมลงได้ค่ะ ไล่เพลี้ยเนาะ โอเคค่ะ แหลกแล้ว ค่ะ เพื่อเป็นการบ่ให้เสียเวลาหลายเนาะบ่ต้องแหลกหลาย ใส่หอมแดงลงไปค่ะเพื่อนๆ อันนี้อยู่ต่างประเทศเด้อค่ะ อยู่ต่างประเทศเฮ็ดใช้เองค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ลองทำตาม ได้เลยเด้อค่ะเด้อ ไข่ค่ะเพื่อนๆใส่ไปทั้งเปลือกเลยเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆ ใส่แบบนี้ค่ะนี่ ใส่ไปทั้งเปลือกแบบนี้ค่ะปุ๊บ เดี๋ยวก่อนเพื่อนๆเอาแขนเสื้อออกก่อน มื้อนี้มันอากาศหนาวๆค่ะก็เลยใส่เสื้อแขน กันหนาวเนาะ ใส่ไปสองหน่วยเลยเพื่อนๆเฮาเฮ็ดหลาย น้ำหาประมาณห้าลิตรเด้อค่ะ อ้าวลงอีกแล้วแขนเสื้อก็ได้ เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บนึงนะคะเพื่อนๆ อืม ค่ะ เอ่อ ผสมให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆกะปิค่ะเพื่อนๆนี่กะปิค่ะ กะปิเนาะใส่ลงไปค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปประมาณ น้ำห้าลิตรใส่สองช้อนโต๊ะได้ค่ะเพื่อนๆใส่หลายก็บ่เป็นหยังค่ะเพื่อนๆใส่หลายแฮ่งดีเนาะ กะปินี่สิเฮ็ดให้ เอ่อมีเอ่อ แคลเซียมของ ที่ไปบำรุงรากผักเนาะค่ะอันนี้เป็นซองเก่าเนาะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ชูรสประมาณ เอ่อ ห้าช้อนโต๊ะเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ใส่ชูรส กะเอาค่ะพี่น้องกะเอา บ่เห็นบ่แม่นเฮ็ดน้ำแกงเด้อพี่น้องสิเฮ็ดปุ๋ยค่ะ สิเฮ็ดฮอร์โมนค่ะพี่น้อง สิเฮ็ดปุ๋ยค่ะ ก็ ขิงแดง ขิงแดงใส่ลงไป กระทิงแดงนี่สิเฮ็ดให้ เพิ่มรากค่ะเพื่อนๆเพิ่มรากแล้วก็เฮ็ดให้รากแข็งแรงเพื่อนๆ เอ็มร้อยค่ะเพื่อนๆ เอ็มร้อยก็คือกันค่ะ สิบำรุงรากเฮ็ดให้รากแข็งแรงค่ะเพื่อนๆปลาร้าใส่ไปเลยค่ะเพื่อนๆหาช้อนโต๊ะคือกันค่ะกะเอาเนาะค่ะ ใส่เกือบเบิดเลย โธ่แล้วก็ ถอดเสื้อก่อน นี่ค่ะเพื่อนๆกะสิมากละลายกะปิให้ละเอียด Guten Morgen.
Guten Morgen. Oh, die sind aber schön.
Ja, das ist, die werden noch mehr größer.
Von deiner Schwester die, ne?
Ja, die wachsen ganz schnell.
Guck mal, was ich, was wir... gesch- Oh, hier riecht das nach. Puh.
Ja, ich, ich mag Dünger. Ich mag Naturdünger.
Oh, puh. Hier, das habe ich, <clears throat> haben wir geschenkt gekriegt gestern. Guck mal, das ist...
Okay. เออเพื่อนบ้านมาเยี่ยมค่ะเพื่อนๆ
Ach so, du telefonierst?
Nein.
Ach so. Ach so.
<laughs> Was denn? Was ist das da?
Das ist irgendwie
Für, für was?
Cocktailmacher,
Ah, okay.
Seifenblasen.
Ah, okay. Gibt es auch Rezept dabei?
From the Happy Heart of Thailand.
Ja?
Das sind so Duftdinger in.
Ah, okay, die, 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 hier, äh, Duftstäbchen.
Ja. Happy Heart of Thailand.
Mhm.
Ich habe gerade einen Kaffee aufgesetzt. Oh, ich bin
Ich dachte, wolltest du doch im Bett li liegen bleiben.
ja, aber ich habe ich hab gedacht, wenn Alina anruft, ich glaube nicht, der ist zum Impfen zum zweiten Mal.
Okay. Hast du ein E-Mail gekriegt?
Oh, was ist das?
E-Mail von äh, Thailand Embassy.
Thailand. Ja, aber da habe ich gedacht, dass...
Da ich werde heute um vierzehn Uhr anrufen, weil der steht da, äh, haben wir jetzt Mai, ne?
Ja,
Mai, Juni, Juli ist voll, voll.
alles weg. Ich habe gedacht, dass die haben das nochmal geschickt.
Juli auch sogar auch August
Ja.
weg. Und dann sie sagte, dass wir, dass ich da vor drei Monate bevor mein Ausweis abgelaufen anmelden.
Ah, hättest du im März schon.
Ja, aber ich hab, wir hatten wir schon versucht, schon, schon monatelang haben wir nicht geklappt.
Wir haben ja versucht, stimmt. Wir versuchen seit Mitte März schon, ja.
Ne?
Was ist das?
Das denn? Nee, ich hatte nur hier ähm, das hab von Reissaft von oben.
Reis?
Mhm.
Ach, macht man da den Klebreis drauf? Ah, okay.
Ja, ich hatte hier ähm, äh, Nachtisch gemacht
Ja.
von der Reis und dann, äh, ja, ich hatte Sap hier, mag Dünger von.
Ja, ich habe jedenfalls eben Kaffee für uns beide aufgesetzt
Mhm.
und hab, äh, will die Blumen einpflanzen. Ich habe mir zwei Blumen mitgebracht, stehen an der Bank.
Ja? Okay,
Und ich muss mal gucken, was ich für einen Topf nehme.
das ist gut.
Da. Vor allen Dingen, du machst ja Video.
Ein kleinen Moment. So พี่น้องก็มาเทผสมกันเนาะค่ะนี่ แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆทำตามได้เลยค่ะเด้อ นี่ค่ะ Sting นะ
Ja.
เออ ich suche kein Holz, ich nehme das.
แล้วก็คนให้มันเข้ากันพี่น้อง คนแบบนี้ค่ะ คนให้มันเข้ากันเพื่อนๆ แล้วก็ทิ้งไว้ สองสามอาทิตย์ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ไปหดผักได้เลยเด้อค่ะเพื่อนๆเด้อ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สูตรง่ายๆค่ะ เพื่อนๆไผก็เฮ็ดได้ค่ะ อันนี้ก็เฮ็ดไว้แล้วค่ะนี่ อันนี้แล้วแล้วค่ะนี่ก็สิออกมาเป็นแบบนี้เนาะค่ะ อยู่เอ่อเยอรมันอากาศมันหนาวมันก็สิบ่แดงค่ะ มันสิเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ